นี่ครับเป็นการสร้างถนนในพม่า ช้าๆหน่อยได้ปะ ช้าๆหน่อยแต่ผมดูหน่อย แม้เขาจะขุดหลุมแล้วก็เอาหินมาเรียงๆแล้วก็จะเอาทรายมากบนี่ครับกำลังทำถนนกันใหญ่เลย นี่เขาขุดเอาหินใส่ข้างล่างเลยใช่ป่ะอ๋อขุดเป็นหลุมแล้วหินใส่ เพราะทำให้พื้นแข็งนะครับคือปกติจะต้องลาดยางมะตอยแต่ว่าเขาขุดหลุมแล้วก็เอาหินในที่กองๆเนี่ยใส่เข้าไปตลอดเส้นเลย แล้วก็จะมีการลาดไอ้คล้ายๆน่าจะเป็นยางมะตอยหรือเปล่านี่ครับยาวนี่คือเขากำลังขยายถนนเป็นล็อกๆนะครับมันจะไปถึงหน้าบ้านเลยนี่คือพื้นที่ว่างตรงนี้คือจะเป็นถนนแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นถนนเพราะว่าเส้นนี้จะถูกเปิด นะครับก็คือจาก นี่คือถ้าไป เกาะสองนี่ก็คือจะเข้าสู่ทวายเมื่อกี้ผมไหว้พระมาผมเลยได้ถ่ายดูนิดนึงครับว่าถนนนี้เขากำลังจะขยายแล้ว ด้านหน้านะครับเป็นภาษี ถ้าใครที่ดูครับอันนี้ทัวร์ก็จะเห็นว่าคนเนี่ยไม่อยากเข้าเพราะว่าต้องโดนเก็บภาษีแพงมาก1 กีบเวลาจะข้ามแขวงจากเกาะสองไปทวายเนี่ยตอนนี้จะเป็นภาษี นี่เรียกให้ไปเลยเพราะว่าปกติเขาเก็บภาษีตรงนี้ เนี่ยจะมีคนเก็บภาษี เอาที่มีเจ้าที่เต็มเลยผมเห็นคนจอดรอข้างทางเลยอันนี้เจ้าหน้าที่เขาไปหมดแล้วใช่ป่ะ
ใช่ใช่
ไปหมดแล้วเมื่อกี้ก่อนจะไปเขาไปรอที่หน้าสะพานเนี่ยเต็มเลย เขาคิดว่ารอทำอะไรที่ไหนได้รอให้ภาษีเลิกมากกว่า นี่เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยเวลอ๋อนี่เมืองใช่ไหมประตูเมืองใช่ไหม
เอ๊ะ
Welcome to the Dawei นะ
เดี๋ยว
โอเคแล้วก็ดูเส้นทางครับนี่ก็ทำใหม่นี่ก็ทำใหม่คือตอนนี้พม่ากำลังเปิดเส้นทางใหม่ อันนี้ไปไหนเนี่ย นี่ไปไหน
เดี๋ยว
ไปไหน
ไปอ๋อด้วยกัน
อ๋อเพราะว่าการ
จะว่า ไม่ใช่ จะว่าอย่างเดียวกันตัวนี้ไปตัวนี้ไปได้
อย่างเดียวกันที่เดียวกัน อ๋อทำเส้นใหม่
ตัวนี้ไปมา
อ๋อมีต้นตาลทำเส้นใหม่ครับถนนตัดเพิ่ม
อย่างเดียวกัน
ก็คือ ไปที่เดียวกันแต่ว่าก็คือไปทางคนละเส้นนะ ถนนในทวายครับก็กำลังพัฒนาอีกหน่อยอะ5 ปีก็ลาดยางสบายวิ่งสบายแล้ว แต่เครื่องมือของทวายนี่ไม่เหมือน รถแบ็คโฮรถอะไรอะน้อยมากเลยนอกจากแรงงานมืออย่างเช่นเมื่อกี้ที่เราเห็นนะเขาใช้มือขุดหลุมอะ แล้วก็เอาหินอัด ลงเข้าไป ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะ เร็วขนาดไหน แต่ถ้าเป็นเครื่องจักรน่าจะเร็วกว่านี้มากอะ แต่ถ้างบกลางที่ประเทศไทยเข้ามาก็น่าจะโอเคอะ โอ้ บรรยากาศยามเย็นครับแล้วก็จะมีทางรถไฟนี้ครับ ไปย่างกุ้ง ไม่ถึงก2กไม่ถึงก2คือมันจะมีที่สถานีไหนนะไม่ถึงก2นะ ไม่ถึงเกาะสองนะที่เกาะสองมันมีก่อนเกาะสอง วิ่งไปย่างกุ้ง นี่ครับเดี๋ยวแมคโครเลยผมจะเห็นใช่ไหมแมคโคร ทวายในยามเย็นครับในวันที่ คนพลุกพล่านครับ เมื่อวานผมไปที่หาดหมอมะกันมาวันนี้ให้ดูบรรยากาศนี่ครับนักศึกษานักเรียนพม่าครับใส่ชุดขาวๆนักเรียนเขาใส่เสื้อสีขาวแล้วก็ใส่สโลงสีเขียวใช่ป่ะ ผมเห็นอะไรก็จะพูดไปตามที่ผมเห็นให้เพื่อนๆได้ดูคลิปวิดีโอแน่ทัวร์กิจนอนออนไลน์นะครับ ก็ดูไว้เป็นข้อมูลในการศึกษาการเดินทางการท่องเที่ยวการใช้ชีวิตการเรียนรู้วัฒนธรรม นะครับเพราะว่า AEC เราเปิดแล้วนี่ก็ถือว่าเป็นประเทศเพื่อนบ้านเราที่เราจะเดินทางมาไม่ยาก ในอนาคตนี้ ผมถ่ายไปเรื่อยๆแล้วกันเพราะว่าทริปนี้ผมน่าจะหมดการเดินทางเที่ยวเต็มๆวันแล้วตั้งแต่ 4:30 จบจนเวลาตอนนี้ประมาณ 5:43 น.ในพม่าก็คือ 5 โมงเย็นครับเพิ่งจะเลิกงานเลิกเรียนเลย นี่ครับบ้านเรือนบ้านช่องดูเอาเลยครับอันนี้ก็เป็นบ้านเก่าๆก็มี
เดี๋ยวกดให้เจได้ตัวเนี้ย
ครับพังแล้ว
เอาปอตัวนี้ mess you
Miss You คืออะไร restaurant
เออ อ๋อเออ
อ๋อเปลี่ยน close นี่คือร้านอาหารใช่ไหมอ๋อ Miss You restaurant นี่คือใช้ได้โอเคน่ากินได้อยู่เป็นร้านอาหารที่ เขาจะแนะนำให้ผมมากิน อ๋อมันอยู่ตรงนี้นี่เอง อ๋อนี่ไม่รู้นะ ดูบรรยากาศยามเย็นประมาณ5 โมงนะเวลาเขาเลี้ยวรถในพม่านะผมจะบอกฟังอย่างเช่นพี่คนนี้เลี้ยวหรือใครเลี้ยวเขาจะไม่มองหลัง รถหลังต้องมองข้างหน้าครับ รถหลังต้องมองข้างหน้าเวลารถหน้าจะข้ามถนน คนที่ขับจะข้ามเนี่ยเขาจะไม่มองรถเขาจะ เตือนโดยการรถที่กำลังมาทางตรงเนี่ยเขาจะบีบแตรเตือนว่าอ้าวโอเครถมาแล้วคุณจะเพิ่งข้าม รอให้เขาข้ามไปก่อนประมาณนี้พอข้ามเสร็จแล้วรถเราถึงข้าม โอ้ย ไม่ทัน <laughs> หลายคนบอกอะไรไม่ทันว่าลองกลับไปดูใหม่ดิ <laughs> ก็ นี่ครับมาเมืองพม่าครับก็ต้องดู บ้านเมืองดูผู้คน อ่ะ เยอะแยะ เราดูให้หลากหลายครับ นี่ร้าน โอ้มีร้านกาแฟแบบมีฟุตบอลถ่ายแล้วนั่งเต็มร้านกันเลย โอเคครับผมจบคลิปวิดีโอที่สี่แยกไฟแดงตรงนี้ดีกว่า ก็ เป็นบรรยากาศวิถีชีวิตของคนพม่าจริงๆในช่วงเวลาเย็นๆประมาณ5 โมงของพม่าครับแล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นเมืองเก่าบ้านเก่าทั้งนั้นเลย ที่เราเอาไว้กับอันแน่ทัวร์ครับ